หมานหมานพี่น้อง ครับหมองนี่หลายหลายครับ หัวโลนครับ เจอฝนครับพี่น้อง ครับได้หลายแล้วครับ
หอดใส่เนาะ
จะเข้าโลที่สองแล้วครับผม
อุ้ยอันนี้ยายน้องหาให้ข่อยได้นี่ได้เห็น
ตะสวน เฮ้ยเอารวดเอารวดตะสวนให้ของลูก
ว่าแม่นี่แม่
ป้าดทั้งปุ่นกับพ่อทั้งปุ่นเอาเอา
เอาเนี่ย
เอ้ย
อ่ะพี่ทั้งนี้ก็มี
ยายน้องหาได้ยังไง
เออเนี่ยที่เขาต้องเลย
นี่บ่ อ่ะมาเบิ่งผลงานดูสาวเขียวเจ้าได้หลายปานใด
บ่มื้อนี้
ผลงานเจ้า
สาวเสือเอวอยู่เมียบ้านแล้ว
<laughs> ครับของปานางนี่ได้ประมาณ จะเข้าโลที่สองแล้วครับ
มาออมลูกเลยพี่น้องเลย
เอามื้อนี้ว่าเสียวสองโลเนาะ
สาวเขียวนี่ประมาณโลหนึ่งบาโซก
ว่าเสียวสองโลเด้อมื้อนี้
บาโซกกับโลหนึ่งครับ หาหาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับบรรยากาศอีกคลิปหนึ่งครับเก็บภาพบรรยากาศการหาเห็ดเผาะ ครับไข่ใหญ่ๆเลย เห็นไหม
ก็ถึงสิแหละมันต้องไม่ต้องถูก
โอ้หมองนี่มันแน่นอนเนาะ คักคักของแท้เลยครับหมองนี่ นั่นเด้เจออีกแล้ว